คลิปที่แล้วต้องกราบขออภัยนะคะ เรื่องวุ้นลูกชิ้น ก็อันนี้ก็ทำต่อหลังจากที่แบบคลิปมันตัดไปแล้วแหละ แบตมันหมดพอดีอันนี้เริ่มช้าเนี่ยต้องกราบขออภัยนะคะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูตอนจบท้ายคลิปนี้เลยเนาะ ก็เดี๋ยวให้ดูตอนจบของคลิปที่แล้วนะ อย่างที่บอกคลิปที่แล้ว แบตมันจะหมด แบตมันจะหมดชาร์จเต็มแบตจะหมด ก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวจะทำขนมหวานชดเชยให้นะ แต่ไม่ใช่คลิปนี้ชัวร์ๆไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่แน่นะคะ ไม่แน่อาจจะเป็นคลิปอื่นแล้วไม่ต้องถ่ายขนมปัง ขนมปังหน้าหอย ขนมปังลายหอย แล้วทำไมต้องถ่ายมัน ก็เดี๋ยวรอไปเนาะ เดี๋ยวใครที่โวยวายคลิปที่แล้วจะอินี่ไป จะโกรธเอา นะ ก็เดี๋ยว ก็ขอรอไอ้บุญนานาที่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ รอก่อน รอก่อน รอก่อนนะ ยังไม่จบคลิปนะ อย่าเพิ่งลุกไปไหน นี่ หลังจากที่เราแช่จนมันเย็นแล้ว ก็น่าจะเซ็ตตัวดีแล้วแหละนะ ก็มาแกะออกจากพิมพ์กันเลยเนาะ อุ้ย แน่นจัง เออ ได้แล้ว แข็งแล้วนี่ไง ดูดิ นี่ไงกลับด้านมันพลิกได้แล้วเนี่ย อ่ะ กล้องไม่ชัดอีก นี่นะ นี่ แซะปึ๊บ เห็นไหมอ่ะ สีชมพู สีชมพูลอง อันนะ สวยเลิศ จะแมนแตน สีขาว สีขาว ก็แน่นอนว่าสีชมพูมันต้องหวานกว่าสีอื่นแน่นอนชัวร์ๆ ป้าๆ เนื่องจากใส่น้ำเชื่อมเยอะสุด <laughs> ดูสิ น่ารักไหม ต้องน่ารักอยู่แล้ว <laughs> ชมตัวเอง นี่ แต่ที่เราใส่พิมพ์อันนี้ก็ได้นะ บีบๆ หน่อย ปึ๊บปึ๊บ ก็แกะออกมาได้แล้ว สาม สอง หนึ่ง ปึ๊บ น่ารักไหม อันนะ <coughs> โอ้ย ตามนั้นแล้วค่ะ น่ารักไหม ไงมันต้องได้แล้วล่ะ ใส่ 3 ช้อนนะ ถ้าอยากให้มันเย็นเร็วๆ ใส่ 3 ช้อน แล้วมันจะกลายมาเป็นอย่างนี้ ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ